นะครับพี่น้อง มาเหลียดชะอมกับน้องลืนนะครับ ก็จะไปทำแกง เอาเยอะแยะนะครับ มีทั้งผักเชี่ยวผัก อะไรนะครับ ได้มาจากไร่เมื่อกี้นะฮะ โอ้ขอหาชะอมงามๆครับพี่น้อง เดี๋ยว ไม่ค่อยละเอียดมันก็เลยเอียงนิดนึง กินกับส้มตำก็แซ่บนะครับพี่น้องเนาะ มนน้ำอ่าไปหามะละกอมาไล่แล้วมนก็จะทำส้มตำด้วยแล้วก็ วันนี้เหลือจะกินผักเขียวโคลัง ลังคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่น้อง นะครับ แล้วก็มนก็จะเอาผักอันนี้ไปด้วยนะอันนี้จะออกรสเปรี้ยวนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งเปรี้ยวต้อง เวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาเนี่ยไป แทนมะเขือเทศอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
สามอย่างเสียง
นะครับพี่น้อง มาเหลียดชะอมกับน้องลืนนะครับ ก็จะไปทำแกง เอาเยอะแยะนะครับ มีทั้งผักเชี่ยวผัก อะไรนะครับ ได้มาจากไร่เมื่อกี้นะฮะ โอ้ขอหาชะอมงามๆครับพี่น้อง เดี๋ยว ไม่ค่อยละเอียดมันก็เลยเอียงนิดนึง กินกับส้มตำก็แซ่บนะครับพี่น้องเนาะ มนน้ำอ่าไปหามะละกอมาไล่แล้วมนก็จะทำส้มตำด้วยแล้วก็ วันนี้เหลือจะกินผักเขียวโคลัง ลังคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่น้อง นะครับ แล้วก็มนก็จะเอาผักอันนี้ไปด้วยนะอันนี้จะออกรสเปรี้ยวนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งเปรี้ยวต้อง เวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาเนี่ยไป แทนมะเขือเทศอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
สามอย่างเสียง
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำ ผักเขียวโคลางคือค่ะ ที่ใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะ มะเขือค่ะ ถั่วเน่าค่ะ เกลือค่ะ สลด ขมิ้นค่ะ พริกค่ะ รอให้มะเขือป่วยจะใส่ตัวผักค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
เอามาน้ำน้ำ
อืม สวัสดีค่ะเลย
นั่นน่ะ
เราของหนูปวดมาหาค่ะ
เอ๊ะครับ มามา
ใส่ตัวผักค่ะ ผักบุ้งผักมะงิ้วผักแคมค่ะ
ดิ้งมือก็ขาวขาว
อืม
เอายึดเข้าละลาย ข้างในกับมดเจาะ
สะอมค่ะ
ดิ้งก็แค่น้ำ
อยากจะต้องมาเลย
แค่กินน้ำแม่แต่ที่ไหนก็หวานอ่ะ
อืม เออ
โอ้นี่นี่น้ำจังไหน
กระทบไปเลยนะ
หวาน ไปเลยหวานอ่ะ
โอเค
คือกับกัน พวกพวกคือกับกันก็มีหวานที่ น้ำสีเหมือนกัน น้ำเหมือนกันเลยแม่
อืม ปิดผ้าไว้
มันก็เจ้าหวานนี่อีก
ปิดผ้าไว้ค่ะ เอาให้สุกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับนะเสร็จแล้วค่ะอาจารย์จะเป็นแบบนี้ค่ะใส่แล้วหมักน้อยเลยค่ะ
เอากินน้ำ
นี่ค่ะ
เอากินน้ำ
ไว้นั้นไว้นี่นะ ผักเคียวโคล่างคือเอาแต่ยางจางไปจิ้มนั่นแหละน้าลืม ที่ตั้งตาย
เจนเป็นเอาน้ำผักหนึ่งจานก็
ตา ตา ตา
นี่เอาน้ำผักหนึ่งจานก็ ได้
อยากจังให้
หวานจานจาน
ถ้าเขาเริ่มเขาเริ่มใจเหมือนนะ
แล้วพอมาเป็นเป็นน้ำ
จางอิ่มละ
อ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
โอ้มัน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 
โอ้ไม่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 
เข้ามา กินน้ำเกลือน่ะ
เขาก็จับคนหู
กินทำไม
อ๋อ
เขาก็จับคนหู
อืมขนาดไม่อ่ะ
เลย ต้องบอลอ่ะ
ไม่ขอให้กินนะ
ต้องหวาน
โหจริงอ่ะ
หวานงั้นนะ เออตั้งของกล้วยนั่นนั่นนั่นน่ะ เออตั้งถึง เขาก็ใจเขาก็ใจ เออไปกล้วยเขาเลย
มาเอาไง
เสร็จแล้วมือก็มือก็ กูแต่เป็นพี่หลอกคนตาย อ่ะ
เดี๋ยวน่ะ
ไอ้มด
เป็นหมดกับแม่มอ มันจับแถวน่ะอุ้มไม่ทางนั้นน่ะ
เขียนไม่ก็
เขาตักแห้ง
พี่เก่งจริงมด
อืมตาก่อนไหนก่อน
ยี่ดีเดียว
ก็มันมาดู เจ๋งลูก เจ๋งลูก
อืม
ก็เล่นนะต้องงก็เมา
กางงมันก็เสียงเนี่ยให้มันหายบ้าว่าปวดเราดอกวันเดียว
hai cái hành điểm mới mà đã hỏi haiอยู่นั่ง นั่งตั้งมาเด็ดเลย
แต่ก็ให้ไหนในดอกนั่งหนุ่มจ้ะน่ะ
มาเถอะเออ
อืม
ก่อนฮะห้ามหันนะ
อันเป็น
ก็เดี๋ยว
อันเป็นอยู่ตั้งหลังกาลำหลัง
อืม
ทำมีสองก่อละกองหอละกองจุกเหยัง
ก่อนจุงอ่ะ
อืม โอเคนะ
รัวหันนั้นจุงแหละ ไอ้ก็ต้องหันไปไป
อืม
อร่อยค่ะนะ
ครับ
ไปตามไว้เยอะนะนี่ก่อนนะค่ะ
แล้วก็
อย่าอย่าให้เจอนะจำหมดที่ไหน
พี่ทำ ผัว
แพ้อะไรกินน้ำมันแห่เนาะ
น้องพูดอะไร
มันของนั้นต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
เออจะไปกองอย่างล่างมันให้ก่อนนะ
จำทันดีอ่ะ
แบบทองอะไร
สองอย่างนะ เขาก็จับตาฝาสอง
อ่ะ
ก็คือ
ไม่ยอมขึ้นข้าง ลองมา ลองมาดีมาก
อืมกูพูดอะไรมั้ง อืมก็เนี่ย อืมก็น้ำมันก็ว่า มันก็จะเขาจับจับมันมากินอ่ะ โกลีโกโกลีอืมก็มักเลยเอาอย่างกินนานอะไรมากกินนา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 น
อีมอย
มันกะ
เอาเทน่ะ
เอ้ยก็เราอืมเอาเข้ากระเป๋า
ใช่ใช่
เมื่อวานเนี่ย
มาคนให้
อย่าค่ะพี่น้องนะ
อีมาแล้วมั้งสวัสดีค่ะเดี๋ยวลาพี่น้องไปก่อนค่ะกว่าตามช่องโซนได้หลังค่ะขอบคุณค่ะภาษาไทยก็
ขอบคุณค่ะ
ดีครับ